สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนทำการบ้านกันเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Anna's Day นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่าหนึ่งวันของแอนนาเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ Exercise ที่ แปด ค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะ หนังสือแบบฝึกหัด Exercise ที่ แปด ค่ะ Exercise ที่ แปด นะคะ ของ unit ที่ หนึ่ง ค่ะ เปิดหนังสือประกอบด้วยนะเด็กๆ เป็นเรื่องของ Anna's Day หรือว่าวันของแอนนานะคะ วันของแอนนา ถ้าในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนจะมีรูปภาพประกอบด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนมาฟังครูอ่านเรื่องของแอนนานะคะ และมาเติมคำศัพท์กันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวครูจะอ่านไปทีละข้อนะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อหกค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังครูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำพร้อมๆกันค่ะ Exercise ที่ แปด นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ Exercise ที่ แปด ค่ะ โจทย์บอกว่า listen and complete listen and complete ให้นักเรียนฟังแล้วก็ทำประโยคให้สมบูรณ์นะคะ หมายถึงว่าให้นักเรียนฟังครูนะ และเดี๋ยวเรามาทำประโยคเติมในประโยคให้สมบูรณ์กันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ One. Anna's first class is in the gym. She likes P E. It's easy. Two. Then she goes to the classroom. She reads, writes, and studies maths. Three. At twelve, she has lunch in the playground with her friends. Four. After lunch, she has got art and science. Five. After school, she goes home. She does homework, but it's difficult. Six. She goes to bed at eight p m นักเรียนฟังครูทันไหมคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังอีกครั้งนึงนะ มาดูทีละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ Anna's first class is in the gym. She's like P E. It's easy. ฉันคาบแรกนะคะ คาบแรกของแอนนานะคะ ก็คืออยู่ในโรงยิมใช่ไหมคะ เธอชอบวิชาอะไรคะ P E Physical Education วิชาพละศึกษานะคะ เพราะว่า it's easy มันง่ายนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ Then หลังจากนั้น she goes to the classroom เธอไปที่ห้องเรียนนะคะ She reads, writes and study maths หลังจากนั้นเธออ่านเขียนแล้วก็เรียนคณิตศาสตร์นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ at twelve ก็คือกี่นาฬิกาคะ twelve สิบสองนาฬิกานะคะ She has lunch in the playground with her friends. เธอรับประทานอาหารเที่ยงที่ไหนคะ playground ที่สนามเด็กเล่น with her friends กับเพื่อนๆของเธอนะคะ ข้อที่สี่ after lunch หลังจากพักเที่ยงแล้วนะคะ She has got art and science. เธอเรียนศิลปะแล้วก็วิชาอะไรคะ science วิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า after school หลังเลิกเรียนนะคะ after school หลังเลิกเรียน She go home เธอกลับบ้าน goes home. She does homework, but it's difficult. เธอทำการบ้านนะคะ แล้วแต่มันยาก It's difficult มันยากนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ She goes to bed at eight p m เธอเข้านอนตอนกี่โมงคะ eight p m ตอนแปดนาฬิกานะคะหรือว่าสองทุ่มของเรานั่นเองค่ะ นี่คือ keywords นะคะ keywords ที่นักเรียนจะต้องเติม มีอยู่สิบคำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคำนะ จริงๆ ทั้งสิบคำนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ เราเคยเรียนกันไปแล้ว เดี๋ยวนักเรียนมาอ่านตามครูกันทีละข้อนะคะ มาเริ่มที่ข้อหนึ่งค่ะ science science homework homework goes goes maths maths twelve twelve classroom classroom P E P E playground playground gym gym easy easy หลังจากที่นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูแล้วนะคะ วันนี้ครูจะไม่แปลหรือว่าบอกความหมายให้กับนักเรียนนะคะ เพราะว่าจริงๆคำศัพท์เหล่านี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะ และถ้านักเรียนคนไหนยังจำไม่ค่อยได้นะคะ นักเรียนเปิด Dictionary นะคะ หรือว่าเปิดในโทรศัพท์ของนักเรียนหาคำศัพท์ได้เลยค่ะ และนี่คือการบ้านของนักเรียนนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด ค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่เมื่อตะกี้นักเรียนอ่านตามครูทั้ง สิบ คำนะคะ เติมในช่องว่างในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด ข้อที่ แปด ให้ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ โดยการที่นักเรียนอาจจะย้อนกลับไปฟัง ที่ครูอ่านให้นักเรียนฟังเมื่อตะกี้ในแต่ละข้อทั้ง หก ข้อนั้นนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้ว นักเรียนส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวของปุ๊นะคะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ ให้นักเรียนสอบถามครูปุ๊มาได้เลยค่ะในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราได้เรียนและก็ทำความเข้าใจในเรื่องของหนึ่งวันของแอนนาแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย